สังคม ทุกวันดูมืดมน ความสับสน อับจนมีมากมาย
เราเลือกตั้งเพื่ออะไรนะเพื่อจะปล้นพวกให้มาปล้นประเทศเราหรือไงหรือว่าเราเลือกรัฐบาลเนี่ยเพื่อที่จะมาดูแลผล ผลประโยชน์ร่วมกันของชุมชุมชนของของสังคมเราใช่ไหมครับแต่ในในที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้มันมันก็ว่า แม้ว่าหัวเป็นเป็นนายกเป็นใครก็ตามหรือว่าพรรคไหนก็ตามเขาไม่ได้มองผลว่าผลประโยชน์ส่วนรวมเขามองว่าหาเสียงของจังหวัดก่อนเดี๋ยวสมัยหน้าได้เลือกฉัน ซึ่งเป็นวิธีคิดแบบนี้ว่าหรือว่ากกตเองบอกว่าให้เงินสนับสนุนพรรคการเมืองแต่สนับสนุนแบบไหนอะเพื่อจะหาเสียงเข้าพรรคตัวเองเหรอคุณจะเป็นผู้ปกครองไปทำไมถ้าเกิดว่าประชาชนก็อดอยากยากจนเหมือนเดิมปัญหาข้าวปัญหาทุกอย่างทุกอย่างมันมันมันถมทับมากขึ้นครับผมว่าตอนนี้ สิทธิของประชาชนฐานะเป็นพลเมืองอ่ะเราควรทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้หน้ากากขาวก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์หรือว่าออกมาปิดหน้าออกมาเลยใครไม่พอใจรัฐบาลก็เดิน อาหารหน้ากากทำมาทำมาเองก็ได้ตัดหน้ากากกระดาษสีขาวมาแปะก็เดินออกมาได้นะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมันเป็นสัญลักษณ์ที่สัญญาณที่ดีแต่เป็นแต่ว่าบ้านเรามันก็ว่าธุระไม่ใช่เว้ยทำไปแล้วมันจะมีผลอะไรมามาชุมนุมแค่นี้บอกถ้าชุมนุมตอนนี้ชุมนุมไม่ใช่ชุมนุมแบบเดิมแล้วนะครับให้ให้พี่น้องเข้าใจว่าการชุมนุมนี่คือว่าการออกมาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงการเสียสละเวลาของเราเนี่ย มันมีความหมาย แล้ว เพราะเราก็ต้อง มีส่วนร่วมการมีส่วนร่วมของประชาชนคือว่าเนี่ยมาออกออกมาส่งเสียงใส่หน้ากากออกมาเงียบก็ได้ไม่ต้องร้องตะโกนก็ได้ก็มีความหมายแล้ว ผมยังฝันว่าตอนแรกถ้าถ้าไม่ถ้าผมยังคิดว่าตอนนี้ความขัดแย้งเนี่ยเป็นธรรมดาหมู่ประชาชนเพราะว่าเราเราไม่มีผู้นำ เราทุกคนกล้าออกมาเนี่ยก็ถือว่าทุกคนเสียสละแล้วนะครับผมว่าสิ่งเหล่านี้มันมันคือถ้าเราไม่ออกมาเนี่ย ให้การปฏิเสธไม่มีเหรอมันจะทำอะไร ข่มขืนกระทำยำยีบ้านเมืองเราไปเรื่อยๆเหรอใช่ไหมครับวันนี้เราเราเมื่อเราไม่ยอมนะครับ การไม่ยอมของเราในการออกมาเนี่ยผมว่ามันมีความหมายนะครับหนึ่งคนมีความหมายจริงๆแล้วก็ กระบวนการสันติวิธีที่พวกเราทำนะครับผมว่ามันมีผลแน่ ยังไงโลกก็ต้องฟังเราสังคมก็โลกก็ต้องฟังเออ เราไม่ยอมแบบนี้แล้วผมว่าตรงนี้มันมันจะ ยังคิดว่าโอ้ทุกหัวมุมถนนเลยจะมีแต่หน้ากากขาวเต็มหมดเลยตอนนั้นคือการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ผมไม่อยากเตะบูเข้าปากหมาแล้ว คือไม่ก็ทุกโต้สู้ทุกครั้งนะก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องเตะบูเข้าปากหมาเลยนะครับ แต่ว่าทุกครั้งโครงสร้างของอำนาจบ้านเรามันมันเป็นแบบนั้นเหมือนว่าเตะคนนี้ไปไอ้นู้นก็เข้ามา ไอ้พรรคนู้นก็หากินไปร่วมไปด้วยแล้วเราสิ่งเหล่านี้มันมันเราจะพ้นจากวงจรอุบาทได้อย่างไร เราจะพ้นวงจรอุบาทได้คือเราทุกคนนะครับ ต้องบอกว่ามีต้องมาจัดการกับเขาจัดการกับพวกเขากำลาพวกเขา
กายน้อมนำ ก็อุ้มรวม ให้เป็น พลัง เพื่อหยุดยั้งมารร้ายคนเลว รวมพลัง มวลมิตรคนดี เพื่อหยุดยั้ง มารร้ายคน เลว
ขี้ข้าทักษิณขี้ข้าทักษิณ